สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ อาร์เซนอลเปิดศึก chelsea ล่าตัวสตาร์ยูเวนตุสเสริมแนวรุกนะ โดยการนี้นะผมทางด้านของทางอาร์เซนอลและก็ chelsea สองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมจะเปิดศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นอกสนามแย่งกันในการคว้าตัวดูซันวราโฮวิชก่อนหน้าทีมชาติเซอร์เบียของยูเวนตุสในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีไปร่วมทีมนะโดยเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาหัวหอกวัยสามปีรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรแต่สุดท้ายเจ้าตัวนั้นยังอยู่กับยูเวนตุสต่อไปอย่างไรก็ตามล่าสุดนั้นมีการรายงานอ้างเลยนะว่าอาร์เซนอลและ chelsea เตรียมจะวางแผนเดินเครื่องล่าตัววราโฮวิชกันอีกครั้ง โดยมิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์ของอาร์เซนอลอยากได้ตัววราโฮวิชเข้าไปยืนประจำการเป็นตัวหลักในแดนหน้าเนื่องจากกาเบรียลเคซุสนั้นมักมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งขณะที่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียก็ยังไว้วางใจไม่ได้ในครั้งนี้นะส่วนทางมาริซิโอโปเชติโน่นายใหญ่คนใหม่ของ chelsea ชื่นชอบวราโฮวิชมานานแล้วโดยมองว่าศูนย์หน้าเลือดเซิร์ฟเนี่ยจะเข้ามาสร้างผลกระทบในแนวรุกให้กับทีมได้ทันทีและก็มั่นใจได้เลยว่าเป็นอนาคตของสโมสรได้ในระยะยาวอย่างไรก็ตามวราโฮวิชนั้นยังมีสัญญายาวกับยูเวนตุสถึงปี สองพันยี่สิบหก และก็มีค่าตัวที่สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวนะ เอาเรื่องยังไง แปด การย้ายทีมที่แย่ที่สุดในทีมพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้จากการโหวตของเอเจนต์ซึ่งเอเจนต์ทำนักเตะฟุตบอลช่วยกันลงคะแนนเสียงถึงการย้ายทีมที่พวกเขาคิดว่าแย่ที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้และปรากฏว่าทีม chelsea ติดอยู่ในลิสต์ถึง ห้า จากทั้งหมด แปด อันดับเลยนะซึ่งเอเจนต์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษยกให้ไคส์ฮาเวิร์ดเป็นการย้ายทีมที่แย่ที่สุดในช่วงซัมเมอร์นี้ทั้งนี้ลีกสูงสุดของอังกฤษมีเงินสะพัดมากถึง สองจุดสามสี่ พันล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะในหน้าร้อนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทั้งหมดที่จะได้รับการยอมรับและเป็นที่ถูกใจล่าสุดเลยได้มีการเปิดเผยนะว่าการย้ายทีมครั้งไหนที่เอเจนต์ของนักฟุตบอลเชื่อว่าเป็นการย้ายทีมที่ผิดพลาดที่สุดในครั้งนี้ จากโพลของเอเจนต์ที่บันทึกสถิติโดย The Atlantic ระบุเลยนะว่าการที่อาร์เซนอลซื้อฮาเวิร์ตมาในราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์เป็นการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดในช่วงซัมเมอร์เอเจนต์รายหนึ่งได้เปิดเผยนะว่าฮาเวิร์ตนั้นผมไม่เข้าใจเลยและไม่มีทางเข้าใจด้วยผมไม่คิดว่าเขาจะเป็นที่ต้องการอะไรมากมายนักเอเจนต์คนนั้นโชคดีที่สุดในโลกที่ทำข้อตกลงกันได้และนักเตะไม่จำเป็นจะต้องย้ายไปไหนไกลมากผมพูดไปแบบนั้นก่อนที่ฤดูกาลจะก็เริ่มต้นเช่นเดียวกันเมื่อคุณดูตอนนี้คุณจะเห็นได้เลยว่าขาดคุณภาพและความมั่นใจมากแค่ไหนเขาอาจจะพิสูจน์ว่าผมคิดผิดก็เป็นได้แต่สำหรับเงินจำนวนนั้นเป็นข้อตกลงที่แย่เป็นอย่างมากเอเจนต์อีกคนอ้างถึงคำพูดของราฟาเอลโฮนนิกสไตน์นะฮะนักข่าวฟุตบอลยุโรปบอกว่าฮาร์เวิร์ดนั้นเป็นสิ่งแปลกปลอมอย่างที่พวกเขากล่าวกันในเยอรมนีว่าเอเลี่ยนที่หลงทางไปผิดดาวฮาร์เวิร์ดก็ถือว่าสูสีกับมอยเซสกาเชโดที่เป็นเจ้าของสถิติพรีเมียร์ลีกที่ย้ายจากทางไบรตันมาร่วมทีม chelsea ด้วยค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ โดยฮาเวิร์ตเนี่ยซึ่งถูก chelsea ขายให้กับทางอาร์เซนอลได้รับคะแนนโหวตอยู่ที่ หก คะแนน ขณะที่ไกเซโดได้รับคะแนนโหวตอยู่ที่ ห้า คะแนน ช่วงตลาดนักเตะที่ผ่านมา chelsea คือทีมที่อยู่ในกระแสข่าวมาโดยตลอดและพวกเขาก็มีส่วนร่วมใน ห้าจากแปด ดีลที่อยู่ในลิสต์ในครั้งนี้ ซึ่งการซื้อเมสันเมาท์ในราคา หกสิบ ล้านปอนด์ของ Manchester United จากสโมสรในลอนดอนมาอันดับ สาม ในลิสต์นี้ด้วยคะแนนโหวต สาม เสียง ฉะนั้นก็เป็นแมนยูก็อยู่ในลิสต์นี้อีกครั้งในการซื้อรัสมุสฮอยลุนในราคา เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ chelsea กลับมาอยู่ในลิสต์นี้อีกครั้งพร้อมกับ สอง ดีลถัดไป การซื้อโคพาเมอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้มูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์และการขายคาริดูโคริบอลีให้กับอันฮิรานมูลค่ากว่า สิบเจ็ด ล้านปอนด์ต่างก็ได้รับการโหวตคนละคะแนน แปด อันดับแรกที่เปิดท้ายด้วยการปิดท้ายด้วยการซื้อวาตารุเอนโดของ Liverpool ด้วยเงินจำนวน สิบเก้า ล้านปอนด์และการยืมตัวดิวอกโอริกี้ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในอีกด้านหนึ่ง การย้ายทีมของเจมส์เมดิสันไปยังท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ได้รับการโหวตอย่างท่วมท้นได้ว่าเป็นการซื้อที่ดีของสุดที่ดีที่สุดนะฮะในหน้าปลอดนี้ ส่วน แปด การย้ายทีมที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกช่วงซัมเมอร์นี้จากการโหวตของเอเจนต์นักฟุตบอลนั้นก็จะมี หนึ่ง นะฮะไคซาเวิร์ดจาก chelsea ไปอาร์เซนอล หก โหวต สอง มอยเซส คาเชโดจากไบรตันไป chelsea ห้า โหวต สาม เมสันเมาท์จาก chelsea ไปแมนยู สาม โหวต สี่ รัสมุสฮอยรุนจากอตาลันตาไปแมนยู หนึ่ง โหวต ห้า โคพาเมอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป chelsea หนึ่ง โหวต หก คาริดูคูริบอลีจาก chelsea ไปอันฮิราน หนึ่ง โหวต เจ็ด วาตารุเอนโดจากสตุตการ์ดไป Liverpool หนึ่ง โหวต และก็ แปด ดิวักโอริกี้จากเอซีมิลานไปนอตติงแฮมฟอเรสต์ หนึ่ง โหวตในครั้งนี้ วิเคราะห์บอล chelsea พบแอสตันวิลล่าสถิติพบกันก่อนจะลงสนามในพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะ โดยการนี้วิเคราะห์ฟุตบอลสถิติก่อนหน้านี้ที่ chelsea พบแอสตันวิลล่าก่อนจะลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นัดที่ หก ของฤดูกาล โดยฟุตบอลลีกที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม กลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้ง โดยเกมนัดนี้จะมีการเจอกันของ chelsea ที่ฟอร์มฝืดอย่างหนัก ต้องเปิดรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า โดยโปรแกรมการแข่งขันระหว่าง chelsea พบกับทางแอสตันวิลล่าที่สนามแซมฟอร์ดบริดจ์วันที่ สิบสี่ กันยายนเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย เราวิเคราะห์ผลงานท่านัดหลังสุดของทั้งสองทีมและก็สภาพความพร้อมกันดีก่อนครับ โดยงานนี้ก็จะมีทางฝั่งทางที่ของ chelsea กันก่อนครับกัน ก็จะมีวันที่ ยี่สิบ เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม แพ้เวสต์แฮม หนึ่งต่อสาม ยี่สิบห้า เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม ชนะรูตันทาวไป สามต่อศูนย์ สามสิบ เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม ชนะ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันไป สองต่อหนึ่ง สอง เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม แพ้ฟอเรสต์ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง และ สิบเจ็ด เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม พบบรอนมัธไป นัดเยือนพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้ ส่วนฝั่งห้านัดหลังสุดของทางฝั่งแอสตันวิลล่านั้นก็จะมีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน แปด สองพันยี่สิบสาม ชนะเบิร์นลีย์ไป สามต่อหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม ชนะอีบาเนียนไป สามต่อศูนย์ วันที่ สาม เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม นะฮะแพ้ Liverpool ไป ศูนย์ต่อสาม สิบหก เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม ชนะคริสตัลพาเลซไป สามต่อหนึ่ง และ ยี่สิบเอ็ด เดือน เก้า สองพันยี่สิบสาม พบกับฟรีเกียวอร์ซอนัดเยือนยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ เอาได้ยังไงเป๋าตุงกลุ่มทุนสหรัฐทุ่มกว่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ที่จะซื้อหุ้นของ chelsea โดย chelsea เตรียมได้เงินเข้ากระเป๋าก้อนโตถึงหลัก สี่ร้อย ล้านปอนด์จากการเข้าลงทุนในการซื้อหุ้นสโมสรของกลุ่มทุนสหรัฐอเมริกา โดย chelsea ได้เตรียมนะฮะเงินเข้ากระเป๋าแล้วสมทบทุนในการเสริมทัพในอนาคตอันใกล้นี้ อีกก้อนโตถึงหลักถึง สี่ร้อย ล้านปอนด์จากการเข้าลงทุนซื้อหุ้นสโมสรของ แอล เอช Management จากสหรัฐอเมริกา chelsea ยุคเจ้าของใหม่ท็อดด์ โบลีนั้นมีการทุ่มทุนลงตลาดนักเตะไปจนถึง หนึ่งพัน ล้านปอนด์อยู่ลำรอดแล้ว เพื่อผ่าตัดกำลังทัพครั้งใหญ่ในช่วง สองถึงสาม หน้าตลาดหน้าที่ผ่านมาแม้ว่าผลงานจากการทำทีมในช่วงซีซั่นใหม่ของมาริซิโอ โปเชตติโนจะออกมาติดลบก็ตามที โดยทีมตราสิงห์เพิ่งจะเป็นข่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าจอห์นเทอร์รี่อดีตกัปตันทีมขวัญใจแฟนบอลกำลังร่วมทีมนักธุรกิจเพื่อจะเข้าซื้อหุ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ จากโบลีและอาจจะต่อยอดไปการเป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่ในอนาคตระยะยาวก็เป็นได้ แต่ล่าสุดทางเดลิเมลระบุเลยว่ากลุ่มทุนที่มาแรงแซงทางโค้งในการเข้าซ้อนหุ้น chelsea ก็คือ แอล เอช Management จากสหรัฐอเมริกาที่พร้อมจ่ายเงินลงทุนก้อนบึ้มมากถึง สี่ร้อย ล้านปอนด์ในเร็วๆนี้ อย่างไรก็ตามยังไม่แน่ชัดเลยว่าจำนวนหุ้นที่ แอล เอช Management จะได้ไปครอบครองอยู่ที่สัดส่วนเท่าใดกันแน่ ทางนี้นอกจากการทุ่มเงินเสริมทัพขนาดใหญ่แล้ว โบลียังอยู่ในขั้นตอนของการจ่ายหนักเพื่อจะปรับปรุงสนามเหย้าสแตมฟอร์ดบริดจ์กลางกรุงลอนดอนที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปีแล้วเช่นเดียวกันนะ chelsea จ้องฉกแรมเดลเฝ้าเสาหลังโดนดรอปในครั้งนี้ chelsea ตกเป็นข่าวจ้องฉกอารอนแรมเดลมือกาวอาร์เซนอลไปเฝ้าเสาหลังโดนดรอปเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดในครั้งนี้โดย chelsea พ่อบุญทุ่มแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ้องจะฉกตัวอารอนแรมเดลนายทวารจอมหนึบของอาร์เซนอลไปเฝ้าเสายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังอนาคตของเจ้าตัวกับปืนใหญ่เริ่มสั่นคลอนจากการโดนดรอปเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดในครั้งนี้ โดยมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลตัดสินใจดรอปแรมเดลเป็นตัวสำรองและก็ส่งดาบิดปรายามือกาวชาวสเปนิชลงเฝ้าเสาแทนในเกมพรีเมียร์ลีกนัดบุกไปเชือดเชฟเฟอร์ตันหนึ่งต่อศูนย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะทำให้มีข่าวลือตามมาเลยนะว่านายทวารทีมชาติอังกฤษอาจจะเสียตำแหน่งมือหนึ่งไปอย่างถาวรก็เป็นได้ขณะที่ล่าสุดเองนะฮะเดลี่เมลสื่อเมืองผู้ดีรายงานข่าวจากอนาคตที่ไม่แน่นอนของแรมเดลทำให้ chelsea ลบช่องที่จะฉีกนะฮะฉกอดีตมือกาวเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปเสริมทัพโดยพร้อมสู้ค่าตัวถึง หกสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาทเนื่องจากปัจจุบันพวกเขามีนายทวารที่สามารถไว้ใจได้เพียงแค่รายเดียวนั้นนั่นคือโรเบิร์ตซันเชสที่เพิ่งย้ายมาจากทางไบรตันในช่วงซัมเมอร์นี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยนะครับ